ห้า แนวรอยสักสุดฮิต สไตล์ไหนที่เป็นคุณ Old School เท่คลาสสิกตลอดกาล รอยสักสายวินเทจเส้นดำหนา สีสดลายชัด ไม่ว่าจะเป็นสมอเรือ นก หรือหัวกะโหลก ใครชอบความเท่แบบคลาสสิก ต้องลอง Realism งานละเอียดเหมือนภาพถ่าย ใช้เงาและแสงขั้นเทพ เหมาะกับคนที่อยากสักหน้าคน สัตว์ หรือวัตถุแบบสมจริง มินิมอลแต่มีสไตล์ เส้นเล็กเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ดูเบาๆ แต่เท่แบบมีคลาส เหมาะกับคนชอบความน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ High Fashion เรขาคณิตจัดเต็ม Geometric ลวดลายคณิตสุดเนียบ จัดวางอย่างมีสมดุล ใครชอบงานสายพลัง สายศิลป์ ต้องโดน สายญี่ปุ่นก็มี อิเรซึมิ ลายมังกร คลื่นดอกไม้ เทพในตำนานญี่ปุ่น สไตล์นี้ทั้งเท่ ทั้งมีความหมายลึก เหมาะกับคนชอบแนววัฒนธรรมญี่ปุ่นจัดๆ